ครับสวัสดีครับผมสนธยาเข็มทองครับนักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์เนชั่นแนลจำกัดนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาอำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดโคราชบ้านเรา นะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้เข้ามาดูแปลงอ้อยนะครับของลุงทองแดงนะครับซึ่งปลูกทั้งหมดเนี่ย หลายสิบไร่นะครับแต่ว่าทางด้านหลังผมเนี่ยมีทั้งหมด9ไร่ด้วยกันนะครับนี่เป็นอ้อยยอดนะครับอ้อยยอดนะครับไม่ใช่อ้อยตอนะครับปลูกปีแรกจะใช้ปุ๋ยนะครับตัวยูโอนิกนะครับสูตร18 3ตัว ใช้รองพื้นนะครับ1กระสอบเนี่ยใช้ได้2ไร่นะครับเหมาะสำหรับรองพื้นที่จริงแล้วนะครับปุ๋ยยูโอนิกของยูนิไลฟ์เนี่ยถ้ารองพื้นเนี่ยเราสามารถใช้ได้2ตัวนะครับนอกจาก18 3ตัวแล้วนะครับเราก็ยังใช้ตัวเขาเรียกปุ๋ยเขียวนะครับ30 96ได้ด้วย นะครับ1กระสอบเนี่ยรองพื้นได้2ไร่เลยนะครับไร่ละ 12.5 ทำไมดินของเราเนี่ยนะครับจะดีกว่าของแปลงอื่นใกล้ๆกัน นะครับเพราะว่าแปลงเนี่ยจะนุ่มนะครับดินเนี่ยจะร่วนซุย นะครับเป็นดินทรายก็แล้วแต่นะครับแต่จะร่วนซุยเหมือนเขาเรียกว่าแตกต่างจากดินทั่วไป หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้นะครับเขาเรียกว่ากลุ่มฉีดทางใบ นะครับได้แก่ยูนิแพน นะครับกับตัวยูนิค นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเลยนะครับสำหรับอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดใช้ได้เหมือนกันเลยตั้งแต่อายุ1เดือนถึง3เดือน นะครับสามารถ ใช้สูตรเด็ดได้เลยนะครับถ้าเราใช้2ตัวบวกนะครับในแปลงอ้อยนะครับหรือมันสำปะหลังหรือข้าวโพดเนี่ยเราใช้ตัวยูนิคนะครับ1ลิตรนะครับกับปุ๋ยยูนิแพน3กิโลนะครับต่อน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยเราสามารถฉีดต้นอ้อยได้ถึง20ไร่เลยนะครับต้นทุนเนี่ยจะอยู่ไร่หนึ่งไม่กี่สิบบาทเอง นะครับสามารถฉีดได้2 ถึง 3 ครั้งนะครับแปลงนี้นะครับของลุงทองแดงเองเนี่ย นะครับฉีดไปแล้ว3รอบนะครับเห็นสวยๆแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวกำจัดหญ้านิดหน่อยนะครับก็คงจะปล่อยรอเขาเรียกว่ารอการเก็บเกี่ยวเลย นะครับก็รอการเก็บเกี่ยวเลยนะครับลุงทองแดงก็บอกแบบนั้นนะครับและอีกสูตรหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าจะใช้โยนิกอย่างเดียวได้ไหมใช้ได้ นะครับโยนิกเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับไม่ใช่เป็นปุ๋ยทางใบนะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพสามารถฉีดใส่ต้นหรือใส่โคนได้เลยนะครับโดยที่จะทำให้ต้นเขียวเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราใช้แต่เฉพาะยูนิคอย่างเดียวไม่ผสมปุ๋ยยูนิแพนนะครับเราสามารถที่จะใช้ยูนิค1ขวด นะครับต่อน้ำ เขาเรียกว่าต่อน้ำ600 ลิตรนะครับฉีดได้6นะครับ6ไร่ถึง8ไร่เลย นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นสูตรเด็ด นะครับถ้าใครมีทุนมากขึ้นก็เอายูนิแพนมาผสมด้วยก็ได้ไม่เป็นไร นะครับถามว่าฉีดกี่รอบนะฮะก็2 ถึง 3 ครั้งได้นะครับแบบลุงทองแดง นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับที่เข้ามาดูไร่อ้อยนะครับหรือว่า มันสำปะหลังรอบๆข้างนะครับ ก็เห็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสอบถามกันมาหลายรายนะครับ บอกว่าเอ๊ะปุ๋ยทางดินมันแพงมากเลยจะใช้ปุ๋ยทางใดทางดินเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ฉันมาใช้ปุ๋ยทางใบมากขึ้น นะครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยนะครับ400-500 ไร่นะครับ ถ้าใครอยากใช้โดรนนะครับ โดรนสามารถฉีดยูนิคเนี่ย นะครับ หรือยูนิคผสมกับยูนิแพนเนี่ยสามารถฉีดทางใบได้เลยนะครับ ตัวนี้จะสวยมาก นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็ฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินของยูนิไลท์หรือจะยูนิคนะครับหรือยูนิแพนนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร ในยุคที่เขาเรียกว่าปุ๋ยแพงนะครับ เราก็ต้องใช้หลาย ๆ แบบหลายๆรูปแบบ นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อยูนิไลฟ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ สามารถติดต่อทั่วประเทศเลย วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม